สวัสดีครับ วันนี้เราจะคุยกันว่าน้ำหอมที่อยู่ข้างหน้าผมอะข้อมูลข้อเท็จจริงที่ดีที่สุดก็คือว่าในทุกๆ 3 วินาที ขายได้ 1 ขวดนะครับ อันนี้คือสถิติโดยรวมจากทั้งโลก แล้ววันนี้ผมจะมาคุยเรื่องน้ำหอมอันนี้ โดยที่พรีเซนเตอร์เป็นข่าวเป็นกระแสได้แรงมากๆนะครับคือจอห์นนี่เดปเขาเป็นมาตั้งแต่ Day 1 จนถึงปัจจุบัน 2021 เปิดตัวใหม่ล่าสุด Dior Sauvage Elixir ก็ยังคงเป็นคุณจอห์นนี่เดปคนเดิม แต่วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ผมมีแขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยเรื่องน้ำหอม Dior Sauvage ทั้งลาย พร้อมกับมาบอกโปรโมชั่นดีๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับรู้กันว่า ตอนนี้มีอะไรบ้างที่เป็นทีเด็ด เช่น Leather Case แบบนี้ และมีอีกหลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็น Pick Dior ทีเด็ดมาก เดี๋ยววันนี้มาพูดคุยกันกับคุณเป้ อารักษ์ครับ ครับและนี่คือแขกรับเชิญของเราวันนี้ที่มันจะมาร่วมพูดคุยกัน คุณเป้ สวัสดีครับ
สวัสดีคุณไปครับ
รอบสองรอบสอง
รอบสองครับเป็นเกียรติมากๆครับ
วันนี้ลุคคือจอห์นนี่เดปเหมือนผมนั่งอยู่ข้างจอห์นนี่เดปเลย
คือ คือ
<laughs> ต้องซูมนิดนึงต้องซูม accessory
คือตอนเด็กๆเนี่ยผมก็ชอบจอห์นนี่เดปอยู่แล้วแหละมีผู้ชายคนไหนไม่ชอบบ้างอะ
เว้ยแต่พี่เป้เป็นสไตล์แบบจอห์นนี่เดปเหมือนกันนะ คือเขาจะแบบร็อกร็อกร็อกหน่อยอะ
เขาจะชอบแบบเล่นกีตาร์ฮิปปี้มีความอินเดียแดงนิดนึง
ฮิปปี้ป่ะเขาเรียกว่าอะไรเออใช่ เออผม
แล้วเครื่องประดับเขาเนี่ยผมอะไปสืบขนาดแบบ
feel นะ ใช้อะไร
เขาใส่อะไรฮะ
จริงเหรอ
แล้วเขาใช้ยี่ห้อ M Cohen ฮะ
อ๋อ มันเป็นยี่ห้อของมันเหรอ
อันนี้ครับแต่ของเขาเนี่ยอันเท่าบ้าน
อ๋อ ยิ่งแพง ยิ่งใหญ่ยิ่งแพง
แพงจัดผมไปที่ช็อปเขาที่เมลโรสนะครับที่ LA อะฮะแล้วก็ไปถึงแล้วก็แบบอันไหนกูซื้อไหวบ้างวะโหอันนี้ก็แบบแพงแล้วอะ
รอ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 แพงประมาณไหนพี่เหมือนที่ลิซ่าใส่ Fine Jewelry ของบูการีเหมือนกันป่ะ
อ๋อไม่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 
ไม่ขนาดนั้น
คุณพวกนั้นมันเป็นเพชรไงแต่พวกเนี้ยมันคือหินไง
อ๋อ โอเค อ่า
หินสองสีอย่างเงี้ย400กว่าเหรียญ
อ๋อ
ก็ถือว่า
ก็ถ้าเม็ดใหญ่ๆก็เป็นแสนแหละใช่ไหม
ก็หลายหมื่นได้ครับผมก็ประมาณหมื่นกว่า20,000ผมก็ไม่ไหวละเออก็เลยแบบซื้อได้อันเดียวแล้วช่วงนั้นมันเป็นโคเชล่าพอดี
อ่า โอ้เออมันเข้ากับพวกโคเชล่า
ใช่แต่ว่าที่จอห์นนี่เดฟใส่อะใส่เป็นแผงฮะ
โอเคเราเต็มไปหมดเลย
อันละเป็นหมื่นอะ อันละเป็นหมื่นหมื่นอะ
เขาคือจอห์นนี่เดปไหม
เออเขาเหลือไง
เออเขาคือจอห์นนี่เดป
แล้วก็อย่าง อันนี้ก็เลยไปซื้อมาแล้วก็จำได้เลยว่าคนขายบอกว่าคุณมาเล่นดนตรีที่โคเชล่าหรือเปล่า
ลุกได้ลุกได้
เปล่ากูมาเก๊กอย่างเดียว
เออจอห์นนี่เดปทุกคนชอบพี่ผมว่าเท่แล้วคือมันลิงก์กับน้ำหอมที่เราจะคุยกันวันนี้
<laughs> ทุกคนชอบฮะ ครับ
คือซาวาชเนี่ยเขาออกมาตั้งแต่ 2015
ครับ
ตัวแรกครับพี่ EDT จอห์นนี่เดปเป็นพรีเซนเตอร์คนแรก
ที่ไปขุดอยู่ใน
ใช่ทะเลทรายใช่ครับนี่กำลังเปิดอยู่พอดีนี่เลยคือตัวแรกเลย 2015
ทะเลทราย นี่ เฮ้ยโอ้โหเมียนี่เหมือนกันเลย โห ใส่ก๊อปมาเลยเนี่ย
2015 จนล่าสุดตัวนี้
อ่า
Elixir
ครับ
2021 ก็ยังเป็นจอห์นนี่เดปอยู่ มัน peak ตรงนี้พี่ มัน peak ตรงที่เขาจะมีเหมือนคน เดากันว่ายังเป็นจอห์นนี่เดปอยู่หรือเปล่า เพราะว่าเขามีประเด็นนิดนึงใช่ไหม
อืมใช่ครับ
ก็คือเขาอะก็ยังใช้จอห์นนี่เดปอยู่เหมือนเดิมจนถึงตั้งแต่2015 จนถึง 2021
ครับ
คือเหนียวแน่นจนทำให้ยอดของ Dior ที่ Sauvage เฉพาะคอลเลกชันนี้นะ ขายดีขึ้น 50% เยอะนะ
เฮ้ย
ทั่วโลก
ตั้งแต่ก่อนที่จะมีปัญหาหรือว่าตอนมีปัญหา
ใช่ใช่ตั้งแต่ก่อนครับ แล้วพอมีปัญหาแล้วเขายังยืนยันที่เขายังจะใช้จอห์นนี่เดปเป็นพรีเซนเตอร์อยู่อะ ขาย
อืม
ได้ดีกว่าเดิม 50%ผมว่าเยอะมาก
เออ
3 วินาที 1 ขวด คือเฉลี่ยกันแบบนี้นะทั่วโลก
ทั่วโลกทั่วโลก
3 วินาที 1 ขวด 3 วินาที 1 ขวด
บ้าตอนที่เราคุยกันอยู่เนี่ยออกหนึ่งคน
Dior Sauvage ขายไปแล้ว
เฮ้ย
อันนี้คือ backup Data ไปประมาณ 2 ปีนะครับ อันนี้ The Standard เขาออกมาแชร์
อ่า นี่คือSauvage Perfume กับ Sauvage Elixir นี่มันต่างกันยังไงนะครับ
เดี๋ยวผมจะไล่เรียงดมไปพร้อมกันทีละตัว
ครับ
พี่เป้จริง ๆ แล้วมีใช้บ้างไหม Sauvage คราวที่แล้วพี่เป้ชอบ
แน่นอนครับ
Homme
Homme มันมีอันหนึ่ง
Homme Sport
Homme Sport แล้วก็ Sauvage Elixir เนี่ยมีอีกอันหนึ่ง
โอเค อันนี้คือตัวใหม่ เดี๋ยวผมจะ
ครับ
ไล่ไปตั้งแต่ตัวแรกจนถึงตัวล่าสุดว่ามันต่างไง
นี่เดี๋ยวออกมาต่างกันทีละอันเลยเหรอ
ต่างกันทีละอัน Eau de Toilette Eau de Parfum Parfum Elixir
ก่อนที่จะไปถึงตรงนี้นะฮะ <laughs> ผมขออนุญาตข้ามไปถึงข้างหลังผมก่อนนะฮะ นี่เป็นวันแรกที่ผมได้มาบ้านคุณไปนะครับ BOROMV
เปิดชั้นน้ำหอมวันแรก
นี่คือที่คนที่พูดถึงน้ำหอมได้น่าสนใจที่สุดในประเทศคนหนึ่งนะฮะแล้วมีชั้นน้ำหอมเยอะขนาดนี้นะครับในบ้านใจกลางกรุงเทพมหานครนะฮะ
<laughs> เอาจริงๆพี่เป้รู้ป่ะ
มี
ไม่เยอะ
เท่าอ่ะ
ถ้าเทียบกับคนที่เขาแบบ collector จริงๆอ่ะ ไม่เยอะแต่เรา
อืมแต่คุณก็บอกว่ามันมีหมดอายุเหมือนกันนี่
มีครับ แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าอยู่ในแพ็กเกจก็อยู่ได้เป็น 5 ปี 10 ปีแต่เมื่อพี่แกะแล้วอยู่ได้
อืม
3 ปีแต่ผมถ้ามันเก็บดีๆอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ไม่โดนแดด ไม่โดนความร้อนอ่ะก็เป็น
อืม
10 ปีนะ ก็ไม่เพี้ยนนะพี่
การที่มี LED ข้างหลังช่วยอะไรทำให้
ความสวยงาม เหมือนเลี้ยงปลาพี่มันก็ต้องมีไฟมา
<laughs> เออเออสุดจัดสุดจัด
เพื่อให้มีแสงเพื่อให้มีแสง
นี่คือ tailor-made ขึ้นมาเลยป่ะครับ
ใช่ครับ ก็คือให้interior ทำให้คือเราอะชอบน้ำหอม แล้วเรากับแฟนก็เลยบอกว่าขอให้อย่างแรกที่เข้ามาจากบ้านอะเป็นชั้นน้ำหอม แล้วก็เป็นที่นั่งคุยกัน
ก็คือตรงนี้ก็ทำอาหารได้
ทำอาหารมีครัวแล้วก็เก้าอี้ก็จะมีสัก8ตัว นั่งเพื่อนๆนั่งคุยกัน
อ๋อ
ประชุมก็ได้อะไรเงี้ยครับนิดๆหน่อยๆความบ้าของน้ำหอมใช่ไหม
อืม มันเข้ากับการแบบ ประชุม แล้วก็กินพวกคุณกินวิสกี้กันแล้วก็เอาน้ำหอมมาฉีดกัน
อ่า มันคงอาจจะไม่ขนาดนั้นนี่
<laughs>
<laughs> เออนี่อันนี้กรุบกรุบนิดหน่อยใช่
โอเค กรุบๆเลยหลังจากนี้ก็จะเป็นที่นี่ใช่ไหมครับเป็นสตูดิโอ
ใช่ครับ ใช่ใช่น่าจะเป็นหลักที่นี่แหละ
ในการคุยรายการโอเคผมเริ่มตื่นเต้นละ
ใช่ มา Sauvage ก่อนที่เราจะเริ่ม
ครับ
ผมเตรียม sample sheet มาด้วย แล้วก็นี่คือหนังสือ ที่เป็นคอลเลกชันของ Elixir ล่าสุดที่พี่ได้ไป
เขาแถมหรือว่าอะไรครับ
นี่คือหนังสือภาพ อันนี้คือ
อื
limited นะเป็นของขวัญก่อนที่เราจะเริ่ม
ม โอ
สวยงาม
สวยงามมากครับ
นี่คือรุ่น Elixir อย่างเดียวเลยครับรุ่นใหม่
อื ม
เขาก็จะมีภาพก็จะมีบอกไอ้ story ของเขาว่า story เนี่ย Elixir ต่างจากของเดิมยังไง
อืม
ก็เรียกว่าเป็นตัวที่ 4 ตัวที่ 5 ของคอลเลกชันนี้แล้วอะ
ครับอ๋อจะ
แล้วภาพแม่งสวยจัด มัน mood tone มันคือ
มีไม้มีส้ม
ใช่ใช่ถูกต้อง ส้มคือพระเอกของ
อืม
Elixir
ครับ แล้วคุณมองคุณเห็นความ มันดังขนาด3 วิขวดเนี่ยคุณมองเห็นคุณค่าอะไรของมันบ้างความแตกต่างความทำไมมันถึงเป็นที่นิยมขนาดนั้น
อืม ผมว่าเขาเป็นน้ำหอมที่ ใช้ง่ายก่อน
อืม
เข้าใจง่าย แล้วมันติดทนดี
อืม
คนไทยผมว่าชอบใช้ง่ายติดทนดี แล้วถ้าเราดมแล้วเนี่ย มันจะมีความรู้สึกที่น่าค้นหาด้วยอะแล้วมันสดชื่นด้วย
คือน้ำหอมผู้ชายบางอันเนี่ยครับที่ผมจะรู้สึกว่า ต่อให้เราได้กลิ่นบ่อยๆแล้วเราเจอผู้ชายแล้วเขาฉีดอันนี้เราจะรู้สึกว่าประทับใจอยู่ผมเวลาผมได้กลิ่นผู้ชายแบบนั้นมันรู้สึกว่ามันรอดแน่นอนมันก็เลยดังมั้ง
อืม ใช่ ผมว่ามันใช้ง่าย แล้วมันน่าค้นหาในขณะเดียวกัน ตัวแรกเลยนะพี่ EDT
ครับ
Eau de Toilette
Eau de Toilette
ก็เรียกว่าเป็นตัวเบาที่สุดเนาะเรียกอย่างนี้อาจจะเข้าใจง่าย ผมอะรู้สึกว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่อยากจะแนะนำที่สุดสำหรับคนที่จะซื้อหนึ่งเขาจะไม่แพงเท่าตัวอื่น แล้วก็ผมว่าเขากระจายตัวกำลังดี ไม่ได้เข้มไป
อืม
ระหว่างที่ดมคือหลักๆ อย่างที่บอกว่าเบอร์กามอตเขานำเลยครับเบอร์กามอต patchouli แล้วก็จะมีพวกลาเวนเดอร์ที่เป็นดอกไม้
อันนี้ใกล้ใกล้ Dior Homme Sport มากเลยนะหรือเปล่า
ต่างนิดนึงพี่เพราะว่า Dior Homme เนี่ยเขาจะไม่มี patchouli ที่แข็งแบบนี้ ถ้าพี่ลองนึกภาพเขาจะไม่มีความแข็งของเครื่องเทศอ่ะมันจะมีกลิ่นที่กระตุ้นเราอยู่เลยอ่ะคือเครื่องเทศ
อันนี้หอมมากหวานมาก
อ่าใช่มันจะมีความหวานแต่
แต่มันไม่เหมือนกับอันที่ผมใช้ที่บ้านเลย
ต่างกันครับ
ต่างกันเยอะ
ใช่อย่างที่บอกว่า Elixir มันเหมือนมันพลิก Sauvage ไปอีกแบบนึงเลยอ่ะ
อ๋อ
อันเนี้ยเป็นอันที่สร้างชื่อเสียงให้กับ Dior Sauvage ทั้งหลาย
คือตัว
ตัวแรก
Eau de Toilette
ใช่ครับพอหลังจากนั้นมาปี 2 ปีเนี่ยเขาก็จะเริ่มขยายขึ้นมาอ่ะอันนี้คือกลิ่นแรกนะครับที่พี่เป้ดม
แล้ว Toilette ได้อยู่นานไหมครับ
จริงๆผมมันเป็น concentration เนอะ Eau de Toilette อาจจะประมาณ 7%อะไรเงี้ยแล้วมันก็จะเพิ่มขึ้นตามลำดับ ผมไม่ให้ความสำคัญกับตัวคำเรียกว่า Eau de Toilette Eau de Parfum Parfum อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าโมเลกุลสำคัญกว่า
อืม
สมมุติ เรามีน้ำหอม โทนไม้อะเป็นกลิ่นหนักๆอะพี่ ต่อให้เขาทำ concentration แค่ Eau de Toilette อะเขาก็จะติดทนกว่า Parfum ที่เป็น concentration เกิน 30%แต่เป็น citrus
อืม
เพราะว่าโมเลกุลมันแบบมันหนักกว่า
มันหนักกว่า
แค่นั้นเลยผมว่ามันเลย
อืม
อยากให้ลบเพื่อนๆลบภาพออกว่า อ๋อ Eau de Toilette มันไม่ทนมา ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ต้องไปดูที่ structure note ของเขามากกว่าแต่อันเนี้ยเราเปรียบเทียบกันแบบแม่ง
อืม
structure note เดียวกัน
อืม
แต่ concentration ต่างกันเนี่ยมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะ เพราะอะไรที่มันเข้มเกินไปใช้เมืองร้อนนะพี่เวียนหัวนะ
อ่ะ
ผมเลยไม่แนะนำแพงกว่าอีก แล้วก็เวียนหัวอีก อันนี้พี่ดมไปแล้วอ่ะอันที่สองผมอยากจะให้ดม Eau de Parfum
นี่คือรุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันพี่ แต่ว่าเข้มขึ้นมาอีกประมาณสัก5%อันเนี้ย หวานขึ้น เพราะเขามีวานิลาพี่ แล้วผมรู้สึกว่าเนี่ย ถ้าคนที่ใช้ในแบบนักเรียนใช้ไปเรียนโรงเรียนไม่มีแอร์เนี่ย
โอ
คุณอาจจะเวียน้หัวได้นะ แต่ถ้าคุณทำงานในออฟฟิศในืแอร์ไม่มีปัญหาเลย
อ ม อืม
จะรู้สึกได้ว่ามันเหมือนกันเนาะ
มันซ่าขึ้นมันแรงขึ้น
แต่มันแรงขึ้นนะมันกระแทกเราแรงขึ้นอ่ะ
ใช้คำว่าแรงขึ้นดีกว่า เออ
ติดทนกว่าไหมอาจจะติดทนกว่าแน่ๆแต่ ไม่ใช่สาระสำคัญใหญ่ขนาดนั้นอ่ะ
ตอนนี้กลายเป็นไม่ได้กลิ่น toilet ละ
<laughs> แต่มันใกล้เคียงกันมาก เพราะมันคือเหมือน
<laughs> ครับ
copy paste เลยพี่เป้ copy paste
แต่ว่าเพิ่มความ
เพิ่มวานิลาครับพอเพิ่มวานิลากับเพิ่ม nutmeg nutmeg คือจันเทศเป็นลูกจันบดปั่นผงอะไรเงี้ยก็จะมีกลิ่นเครื่องเทศที่เข้มกว่าไปบวกกับวานิลาที่หวานกว่า คือถ้าดมกันลึกๆมันหวานกว่า
ดมได้ทั้งวันอ่ะ
แต่มันดมได้ทั้งวัน
อันเนี้ยดมได้ทั้งวันอ่ะคือมันเป็นกลิ่นที่ฮิตแล้วก็
หวานกว่า
หนักกว่าอันเมื่อกี้หน่อย
หนักกว่าหน่อย
แล้วอันนี้คืออะไร
อันนี้คือ parfum ตาม criteria เขาอะเขาจะเข้มไปอีก
อ๋ออ๋อเหมือนที่คุณสอนผมว่าน้ำหอมมันก็มีอยู่3แบบ
ใช่ครับจริงๆจะมี
เอ่อ
Eau de Cologne อีก
Toilet อ๋อก็เบากว่า
แต่ไม่ค่อยมีคนทำ
เบากว่า
ใช่ใช่ไม่ค่อยมีคนทำ
แต่ parfum นี่ก็จะเข้มเข้าไปอีก
เข้มสุดแหละ ถ้าสายน้ำหอมนี่เขาจะอ่านแบบปักฟุมเลย ผมอ่านพอฟุมออกนี่เขามาบ่นผมในคอมเมนต์นะ
เออคุณปักฟุมอ่ะ
เออเหมือนคนเกาหลีเอ้ยคนฝรั่งเศสเขาจะ
ปักฟุม
ปักฟุม โอ้สัมผัสต่างเลยไหม
โอ้โห อันนี้หรูขึ้นมาอีก
ต่าง เอออันเนี้ยเป็น parfum ที่ผมรู้สึกว่า มันไม่หวานเท่า Eau de Parfum
เนอะ
เอออันเนี้ยเป็นความน่าสงสัยของคอลเลกชันนี้
ผมว่าอันนี้เข้าใกล้ toilet
ใช่ครับแต่ทนกว่า
แต่เยอะกว่า
แต่เยอะกว่าใช่ใช่
แรงกว่า
คนที่ชอบกลิ่นแบบเนี้ยโหอยู่กับมันได้ ชิวๆเลยโอ้โหสบายมากมัน
เรื่อยๆฉีดได้ทุกวันอ่ะ
และผู้หญิงอ่ะชอบเยอะ เอาว่าข้อเสียของเขาอย่างเดียวเลยอ่ะคือเขาขายดีไป
อ่า
ทุกคนมีกลิ่นนี้ติดตัวแค่นั้นผมว่านั่นคือข้อดีในข้อเสีย ขายดีไปทุกคนฉีดหมด
อ๋อซ้ำ
ซ้ำ
แต่ผู้หญิงเขาไม่ได้เปลี่ยนเขาเปลี่ยนคนบ่อยขนาดนั้นมั้ง ก็ผู้หญิงก็จะแบบอุ้ยคนนี้กลิ่นนี้คนนี้กลิ่นนี้คนนี้กลิ่นนี้ก็แบบโหแสบไปหน่อยหมายถึงผู้ชายก็เช่นกันนะ
<laughs> ไม่รู้ เออ ใช่ ใช่ใช่
คุณจะไปเปลี่ยนอะไรขนาดนั้นก็ลำบาก
อ่ะ parfum ผมรู้สึกว่า
อ่า
parfum ดีผมว่าตัวที่ใช้แล้วต้องคิดเยอะหน่อยคือ
ครับ
Eau de Parfum เพราะมันหวาน อาจจะต้องห้องแอร์น้องๆก็อาจจะ
อืม
ยากนิดนึงอ่ะต้องคนทำงาน
วานิลานิดนึงแต่ base ของมันก็คือไม้อะไรสักอย่างนะ
cedarwood ครับ
cedarwood กับorange peel นี่เหรอ orange นี่เหรอ
แมนดาริน เป็นตัว Elixir
อ๋ออันนี้ยังไม่ใช่นะอันนี้ยังไม่
คือตัวที่พี่เป้มี ตัวอื่นทั้งหมดไม่มีแมนดารินไม่มีส้มเลย
เป็น cedarwood กับ
ใช่แต่กับพวก patchouli กับพวก oriental ที่เป็นเครื่องเทศทั้งหมด
ครับ
แล้วก็มีลาเวนเดอร์จะมีทุกอัน
อืม
แต่ตัวเนี้ย Elixir เป็นตัวเดียวที่มีส้ม
ผมอะชอบกินส้ม
ใช่ มันเลยมีความรู้สึกว่าตอนที่ผมดมครั้งแรกอะผมรู้สึกเลยว่ามันแตกต่างแบบโคตรแตกต่างอะ แล้วชอบ เนอะมันต่างกันจริงๆในขณะที่เขามีความเหมือนกันอะแต่อยู่ดีๆมีมันดารินเข้ามาแล้วก็แทรกส้มขึ้นมาอย่างเงี้ย
โอ้โหสะใจ มันสะใจอ่ะ สะใจอ่ะ
แต่ base note ต้องบอกก่อนเหมือนกัน ส้มอย่างที่บอกพี่โมเลกุลมันเบามันไปก่อน3 ชั่วโมงมันไปละ
อืม
หลังจาก3 ชั่วโมงผมว่าทุกขวดเนี่ย
เหมือนกัน
เหมือนกัน <laughs> เหมือนกันเหมือนกัน
อ่ะเดี๋ยวสนุกกันนะฮะว่าอะไรบ้างเราเรียงกันตามนี้เลยนะครับ
ทีเนี้ยพี่เป้ชอบอันไหนสุด แต่พอดมแล้วมันแบบพอมันมีจอห์นนี่เดปคำว่ามันคือ signature เขาอะดมแล้วนึกถึงเขาตลอดเลยอะ
ความมันก็คือว่าหลังจากดมอันหนึงแล้วอ่ะมาดมอีกสี่อันอ่ะมันจะไม่ได้กลิ่น
ลุก ไม่แต่ผมจริงๆกลิ่นมันคล้ายกันไงพี่เออ
ว่ามันกลิ่นเดียวกันอ่ะ ใช่ครับมันเป็นโทนเดียวกันไง
มันมี Elixir อันเดียวนะพี่ที่รู้สึกว่าเออว่ะอ๋อส้มจริง
แปลกสุดใช่ไหม
อันอื่นอะแยกไม่ออก
ผมอ่ะชอบส้มอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมชอบ Elixir ครับแล้วผมก็ไม่ได้ชอบน้ำหอมกลิ่นเบาๆด้วย
อ่า
ผมชอบน้ำหอมกลิ่นที่มันแรงหน่อยครับ
ทุกกลิ่นหนักหมด
อืม
Elixir เพิ่มส้มมาทำให้คนที่อยากจะใช้กลิ่นหนักแล้วไม่ค่อยสันทัดผมว่าเข้าใจง่ายขึ้น
อืม
เขาจะเข้าใจได้ง่ายขึ้น
แต่ว่าตัวนี้น่าสนใจครับขอลองอีกขอฉีดอีกทีแล้วกัน
ได้เลยลองฉีดใส่ผิวเลยก็ได้นะพี่
อ่ะเดี๋ยวก่อนก็ได้ครับลองอันนี้ก่อน อุ้ย ไม่แม่น
ฉลับฉลับ
โหอันนี้ก็มันว่ะ
อ่า
Parfum นี่ก็
พอฟูมก็เท่
คือถ้ามันวางเรียงกันอ่ะคนทั่วไปจะไม่คิดจะซื้อ Parfum เพราะว่ามันแพง
อ่ะอาจจะด้วยราคาใช่
แบบเอ้ยเหมือนกันอ่ะเอออะไรอย่างเงี้ยอาจจะซื้อแค่ออเดอร์ออดีแต่ว่าอันเนี้ย
ใช่ สุด สุดสุดผมว่าอันเนี้ยสุด
เรื่องไม่ถูกครับผมว่าสองอันนี้สองอันนี้อันนี้อาจจะชนะนิดนึงด้วยครับ
ผมมี ตอนนี้ อ่าโอเค
อืมแล้วคุณไปล่ะครับ
ผมส่วนตัว Elixir ไม่นับเลยเพราะชอบอยู่แล้ว
ครับ
ชอบ Eau de Toilette
มันหวานหวานมันสบายสบาย
ใช่ กลิ่นแบบนี้อยากให้มันอยู่กับเราแค่ประมาณเนี้ย3-4 ชั่วโมง
อืม
แล้วก็ฉีดแล้วไม่เวียนหัวแบบเหมือนฉีดแล้วใช้ได้เลยอ่ะพี่ไม่ต้องคิดว่าฉีดแล้วเดี๋ยว เวียนหัวว่ะหรืออะไรอย่างเงี้ยเออผมก็จะแบบชอบ
อ่า
Eau de Toilette แล้วก็อยากเชียร์ Eau de Toilette นะ
อ๋อ
เริ่มต้นซื้อที่ Eau de Toilette ก่อนแต่ถ้ามีเวลาแล้วแบบไหวอ่ะอยากให้ไปดมแล้วก็แบบนั่งอยู่กับพี่ BA เลยมา
BA คืออะไรนะครับ
BA คือ Beauty Advisor
อ๋อ
มานั่งคุยกันเลย
อืม
แล้วก็เอาอันไหนคุณชอบอันไหนจริงแล้วเอาไป
ตอนนี้บ้านคุณเปิดหรือยังครับ หมายถึงว่าใครอยากเข้ามาอย่างนี้ไม่ได้นะต้องเป็นเพื่อนต้องรู้จักกันเนอะ
ไม่มีใช่ใช่ใช่
คือความจริงถ้าคุณจะขายอ่ะ
มีขายขายทำไม
ถ้าคุณแบบจะโดนจะขายของอ่ะผมว่าเขาอยากซื้อกับคุณ
อ่า อ๋อเหรอพี่
เอออ่ะถ้าคุณจะขายให้ผมอ่ะเล่น
โอ้ถ้าผมจะขายพี่เป้ผมขายหมด คือเพราะว่า อย่างนี้ต้องแบ่งคนออกเป็นหลายแบบพี่
ๆอ่ะฮะ
คนที่เริ่มต้นน้ำหอมใหม่ๆ
อืม
กับคนที่ใช้น้ำหอมมาแล้วประมาณหนึ่ง
ครับ
คือรู้สึกว่าซื้อแล้วไม่ได้แบบเฮ้ยไม่ได้ใช้เสียดายไม่คือถ้าคนเริ่มคิดแบบนี้ปุ๊บอะผมคิดว่าคุณควรต้องมีทุกขวด
อ
แค่นี้เลยืพี่เหมือนตัวผมเองอะถ้าจะขายตัวผมเองก็คือคุณก็ต้องมีหมดวันนี้คุณอาจจะไม่ซื้อทั้ง4
ม
ขวดอะ ไม่เกินปีคุณก็ต้องมาเก็บหมด
อื
เอ
มแล้วซื้อที่เดียวหมดเลย
อ ก็จบไหมพี่
เนี่ยจบนะฮะ
<laughs> ถ้าพี่ไม่ซื้อทีเดียวหมด พี่ต้องไปอีกรอบนะครับ
โคตรมันเลยเนี่ยอันนี้คือถ้าเกิดว่าคุณไม่ว่าอะไรผมหลังจากตรงนี้แล้วเนี่ย
อยากจะลองฉีดใช่ไหม
เออ
ได้ได้แต่ผมว่าพี่อาจจะรับได้มาสัก10กลิ่น
ไม่ไหวแล้วแหละสองผมสองสามก็พอแล้วครับ
ประมาณเนี้ยเออจมูกมันจะแบบมันจะเบลอมันจะเบลอ
ครับ
อันเนี้ยคือประมาณนี้
ครับและอันนี้มันยังไงกันเนี่ย
อันเนี้ยเดี๋ยวเรากำลังจะพูดลำดับถัดไปครับคือเหมือนเขาว่าโปรโมชั่นของทาง
ครับ
ดิออร์ อ่ะเขากำลังเหมือนเฉลิมฉลองพี่ฉลองจอห์นนี่เดปหน่อยที่เขาหมดปัญหาอะไรของเขาสักทีหนึ่งอะไรเงี้ยเขาจะมี
อืม ครับ
letter case แถมออกมา สามารถซื้อครบนู่นนี่นั่นรายละเอียดเดี๋ยวผมแนบให้จะได้ letter case ฟรี อันนี้สวยมากผมชอบผมชอบ
สวยมากหนังอย่างดี
หนังอย่างดีแล้วนอกนั้นยังไม่พอผมยังจะมีของขวัญให้
ดมไปมันคือหนังแบบ หนังแท้แบบจริงจังอ่ะ
คุณเป้อารักษ์
เฮ้ย
เอาไปทีละอันก่อนพี่ เปิดอันนี้ก่อน
my god
มันจะมีอันหนึ่งที่พี่ชอบมาก ๆ เลยอะ ชัวร์
โอ้โหขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตฉีด
นี่ทุกคนทุกคนได้เลยป่ะครับ
ไม่ อันนี้จะเป็นโปรโมชั่นครับ ถ้าสมมุติว่าเขาซื้อ Summer Box
อ๋ออันนี้มันต้องฉีกอ่ะ
อันนี้เรียกว่า Summer Box ฉีกเลยพี่
ฉีกเลยนะอันนี้เป็นเคยของผมไปแล้วนะ
ฉีกเลยพี่ ใช่ครับ
โอเคครับ My God โห
ผู้ชายจะไม่ค่อยละเมียดแกะเนาะ
เสียของหมดอ่ะโหนี่คืออะไรอ่ะ refill recharge
อันนี้คือ refill
นี่คือ
คือ refill พี่แม่งดีจริงๆ ผมว่าคอนเซปต์เนี้ยดีมาก
เฮ้ย
ปิ๊ก ดิออร์ครับ
ต้องเอาไปใส่สร้อยแล้วเนี่ย
สวยจริง อันนี้ผมว่าสวยมาก
ปิ๊กดิออครับเดี๋ยวผมไปใส่สร้อยเลย
Dior
อ้าวนี่ไงทำพังทุกอย่าง เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยปิ๊กดิออร์สวยมากสวยมาก
ต้องเขา อ๋อมันต้องแกะพลาสติกออกมาครับเดี๋ยวผมขอแกะเลยนะครับผม
อ่า
เท่โคตรคือเอาไว้ห้อยคอเลยแท้เลย
ผมไปเล่นกีตาร์
กีตาร์มันไม่ได้
เดี๋ยวนี้คนเล่นกีตาร์ยังใช้ปิ๊กกันอยู่ป่ะพี่
ใช่ครับใช้แต่ว่าอันนี้มัน ว้าวนี่มันเป็นเหล็กครับเล่นอ่ะ
อ๋ออาจจะไม่มีความให้ตัวใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวเอาไปใส่สร้อยเก๊กๆเพิ่มไปอีกเส้นหนึ่งนี่มีกี่เส้นแล้วเนี่ย
อ๋อ เท่เท่เท่ โอ้โห
เยอะเยอะไปหมด
เท่มากเท่มากเท่มาก
เออสุดจัดครับขอบคุณมากนะครับนี่ก็แถมด้วย
อ่า อันนี้ก็อยู่ใน box ด้วยครับ แล้วก็อันนี้คือตัว refill
ครับ
อันนี้เท่มากทำตามได้แบบไม่ยากพี่แค่คว่ำ
หมายความว่ายังไงอ่ะผมเอาแกะเลยผมไม่เป็นไรมันลองเล่นกัน
อ๋อจริงเหรอ
ลองเล่นกันให้คนผู้ชมได้ดูนะฮะ
โอเคโอเค
เราจะมารู้กันอยู่คนเดียวไม่ได้แล้วนี่คืออะไร
อ่ะให้พี่แกะให้พี่แกะดีกว่า อันนี้ก็เป็นขวด travel ครับ ก็คือไว้พกพาได้ 30 ml เออ
โอ้โห
<laughs> ไม่ต้องพกขวดใหญ่
คุณมาก eau de toilette ด้วยสิ่งที่คุณขายผม่อันนี้
ใช ใช่ผมว่าเอาเพราะว่าอันเนี้ย refill จะมีแต่ Eau de Toilette
อ๋อ refill จะมี
เพราะเขาขายดีสุดไงพี่เขาก็เลยแบบใส่เติมให้เลย
ก็หมายความว่า ถ้าอันเนี้ย
ครับ
เดี๋ยวผมลองฉีดก่อนนะฮะก็นี่คือ toilet ของผมนะฮะอ่ะนี่เลย
ผมว่ามันยังเติมไม่ได้มันแน่น
เข้าหลังมือไม่เป็นไรเราลองดูก่อน
<laughs> ผมมันจะเต็มอยู่เลยครับเต็ม100%อยู่เลย
อืม แกะดูนะครับ เพราะว่าไม่งั้นผมจะเก็บไปดูที่บ้าน คุณผู้ชมก็ไม่เห็นไง
อื้อหือ
ว่าข้างในมันเป็นยังไง ผมต้องแกะดูก่อนความจริงไม่อยากแกะหรอก เป็นคนขี้หวง มา
โอเค
อันนี้คือถ้าคุณมี toilet eau de toilette
refill ใช่ครับ
แล้วคุณหมด คุณก็สามารถ
ซื้อตัว refill เติม คุ้มมาก
แล้วมันเติมยังไง
รักโลกหน่อย มันเปิดอันนี้ครับ แล้วเราอ่ะก็จะเอาตัวเนี้ยบิดเข้ามา
อ่ะเดี๋ยวเราวาง เดี๋ยวขอโทษนะครับ เดี๋ยวเราหลบอ่ะให้คุณไปทำให้ดู
ถามผมเคยทำไหม
<laughs> ผมเห็นคุณดูทีวีอยู่
ใช่ผมดูอยู่
อย่างนี้เลยเหรอ
นี่ครับ เหมือนกันก็มันก็จะล็อก
ครับ ต้องหมุนป่ะ
ใช่ครับ หมุนให้มันเข้าล็อก ปั๊บ แล้วก็กด มันเต็ม มันเลยไอ้นี่ไม่ได้
อ๋อคือถ้ามันเต็มมันจะไม่ออก
ใช่ครับ เพราะว่าข้างล่างมันเต็ม
อ๋อแต่ถ้ามันไม่เต็มคือมันจะออกแล้วมันจะหยุดเมื่อมันเต็ม
ใช่ครับ ใช่ครับ เขาจะบอกว่ามันจะ zero waste คือเป็นการเติมแบบ
ไม่มีการเกิน อ๋อ
zero waste แต่เนี้ยมันเต็มอยู่
ไม่ต้องกลัวว่าน้ำหอมราคาแพงของคุณจะหยดแม้แต่หยดเดียวนะครับ
ใช่ใช่เขาบอกว่า zero waste
การยก ออกมาทุกอย่างจะเป็น zero waste ครับ
โอ้โหแม่งโคตรเท่
โคตรเท่ครับ
และอันนี้มันพกแบบพกสะดวกพี่ เป็น travel pack
เออ ที่คุณบอกว่าเมื่อคุณใส่ไว้ในรถเนี่ย
พกสะดวก
ก็พก travel pack ไว้
ใช่ใช่ใส่กระเป๋าเวลาไปยิมไปต่อยมวยเวลาพี่ไปต่อยอะไรเงี้ย
เออ
เอาแค่นี้ไปจบเลยชิล
เห็นช่วงที่คุณเริ่มมาเล่นกล้าม
ผมอยากหุ่นดีแบบพี่เป้บ้างอะ
ผมนึกว่าคุณเล่นมาตลอดแล้วเนี่ยไซส์คุณผมนึกว่าคุณเล่นกล้ามมาตลอดเวลา
<laughs> ผมอยากต่อยมวยแบบพี่เป้บ้างไง อยากเท่บ้างอะ
คุณเท่อยู่แล้ว เท่กว่าใครเลยไป ไม่เชื่อถามเมียได้
<laughs>
แต่ว่าจริงๆไปดูออกกำลังกายอยู่แล้วไม่น่าเชื่อ
3 ปีแล้วพี่
อ๋อแต่สมัยก่อนเคยเล่นมา
ใช่ครับใช่บุญเก่า
แล้วก็หยุด
บุญเก่า บุญเก่า
นี่เริ่มกลับมาแล้ว
ตอนนี้มีแต่พุงท้องข้างเต็มไปหมด
ตอนนี้เริ่มกลับมาแล้ว
อยากกลับมา
แล้วอยู่ที่ข้างบนหรือว่า
ไม่ครับนี่ sport club เอ้ยตรงเนี้ยแต่แถวนี้ยิมมันเยอะไอ้ค่ายมวยก็มีอยู่นะแถวเนี้ย
อ๋อ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับแถวนี้เยอะมากครับ มีที่ให้เลือกเยอะ ขอบคุณมากครับ
เนี่ย
ดิออ
อันเนี้ยคือผมแค่รู้สึกว่า พี่เป้คราวที่แล้วเราคุยกันเรื่อง Dior Homme
ครับ
พี่เป้ดูชอบ Dior Homme Sport มาก เพราะว่ามันสปอร์ตตรงกับ character ไลฟ์สไตล์เราพอดีเนาะแต่ตัวเนี้ยมันเหมาะกับสไตล์พี่ไง
ใช่ครับ ก็คือถ้าจะไปสายคอนเสิร์ต ถ้าไม่ได้แบบไปสายลุยอ่ะ
เออใช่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 
เออความจริงแล้วหรือจะออกงานจะอะไรมันก็ได้หมดเลยครับ
ผมว่าอันนี้ก็เหมาะ ใช่มันเลยเป็นที่มาว่าสุดท้ายแล้วว่าคุณต้องมีทุกขวด คุณจะมีขวดเดียวคอลเลกชันเดียวมันก็ต้องมีหมดนะ
นี่คนไออันนี้เติมได้เท่าไหร่อ่ะ
300 ml พี่ก็ประมาณ
บ้าบอก็ใช้ได้เรื่อยๆเลยดิ
10 เท่า อันนี้ 30 เติมได้
โห
10 รอบ ไม่รู้เมื่อไหร่หมด 300 ml นี่ผมใช้มา
เออ
2 ปี
ใช่ ขอบคุณมากครับ
ถ้าใช้ขวดเดียวนะพี่
เออ
ถ้าพี่ใช้หลายขวดก็น่าจะยาว
คุณรู้เรื่องไอ้นี่ไหม
อะไรครับ
ไอตัวแมลงของดิออเนี่ย
ไม่รู้เออ
มันคืออะไรไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้พี่
ไม่เป็นไรข้ามไปตัดทิ้งไป
ข้ามไปข้ามไป เพราะว่าแมลงอันเนี้ยเกลือแรงก็เป็นแมลงนะ
เออ
เออเป็นผึ้ง
ขอบคุณมากครับ นี่ผมได้อะไรบ้างเนี่ย อันนี้ต้องเอาไปทำสร้อย
พี่เป้ได้pick ของ Dior นะครับ Sauvage Collection ได้ตัว
ครับ
Refill 300 ml ได้ Travel
30
30 ml แล้วก็ได้ Pouch อันนี้น่าจะตกเป็นของแฟนพี่ครับ ก็เอาไว้แบบใส่ของอะไรอย่างเงี้ย
ใส่ของแบบ
อาจจะถูกใจแม่บ้าน
แบบใส่อะเรียกว่าอะไรอะใส่ของแต่งหน้าอะไรเงี้ย ทำไมจริตผมออกมาเป็นทางนั้นวะเออ
ใช่ใช่ โอ้เมื่อวันก่อนเพิ่งดูโฟคิงหมดกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเวลาเล่นเล่นผมเล่นโฟคิงเล่นขุนพันธ์เล่นยางบาวอ่ะอันนี้เป็นอันที่มีผลต่อความแมนของตัวเองมากเหมือนกับคนก็จะเข้ามาแบบคิดว่าผมแบบแมนน่ากลัวเจ้าชู้อะไรเงี้ยความจริงแล้วผมติ๋มจัดเลยฮะ
เออ อ่า ทำไมอ่ะ อ๋อเอาจริงๆไม่เลย ไม่เจ้าชู้ด้วย
ไม่ครับ
อืม
ปกติคือแบบ
อืม
ติ๋มๆอย่างเงี้ยนะครับ เป็นศิลปินครับไม่ใช่นักสู้ครับนี่
โอเค อันนี้คือทั้งหมดที่พี่เป้ได้
อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้มีอยู่แล้ว
ใช่อันนี้มีอยู่แล้ว
เออแต่ว่ากล่องหนังนี่แนะนำนะฮะ
สวยเนาะสวยช่วงนี้ต้องบอกว่า
ช่วงนี้เหรอช่วงนี้เหรอ
first come first serve หมดแล้วหมดเลยผมพยายามถามเขาแล้วว่ามีจำนวนเท่าไหร่เขาบอกไม่ได้ แต่คิดว่าน่าจะมีพอถึงสิ้นเดือนแหละ
มี5อันนั่นแหละมีแค่5อันถ้าซื้อไม่ทันก็คือไม่ทันแล้ว
ไม่รู้ผมก็ตอบเขานะเพราะว่าผมจะทำคลิปใช่ไหมผมก็เลยถามเขาว่าถามข้อมูลว่ามันมีเท่าไหร่ไม่งั้นเดี๋ยวคนมาว่าให้ไปซื้อแล้วไม่ได้ของอะไรเลยเขาบอกตอบไม่ได้แต่น่าจะมีพอสำหรับสิ้นเดือน
อืม คือการฉีดน้ำหอมตอนเช้าเนี่ยและความเก๊กของมันอ่ะเราด้วยความที่อายอมรับว่ามันมีของสิ้นเปลืองนะเราใช้สารส้มก็ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ของจำเป็นมันคือของจำเป็นพี่
ในเมื่อเราจะสิ้นเปลืองแล้วสัมผัสมันเนี่ย
ไอผมว่ามันเท่ขึ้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 นใช่
นี่ขึ้นใช่ใช่ใช่เฟี้ยวขึ้นนะแล้วก็อาจจะปกป้องบางอย่างเวลาเราโยนใส่กระเป๋า
ใช่จริงยิ่งพี่โยนไปยิมอ่ะอันนี้ไม่ต้องกังวลเลยว่ามันจะเป็น
เออใช่ครับใช่ครับ
รอยอะไร ดังนั้นวันนี้ก็ Elixir คือข้อสรุปที่เราสองคนชอบเหมือนกัน
ครับ
ส่วนพี่เป้ให้ใจไปทางคอลเลกชันที่เป็น Parfum
Parfum ครับ
ส่วนผมก็อยากจะเชียร์ทุกคนว่า Eau de Toilette ง่ายคือใช้ไปเมื่อไหร่ ก็ได้ที่ไหนก็ได้สดชื่นมันกลิ่นต้องบอกว่ามันคล้ายกันมาก 90% แทบจะแยกไม่ออก
สดชื่น อืม อืม
อยู่ที่การใช้ง่ายแล้วก็ราคาก็เลยอยากจะเชียร์ให้น้องๆมาใครที่อยากจะได้น้ำหอมใหม่ๆถ้ายังไม่มีก็ควรจะมีครับ
แต่ถ้าใครที่อยากได้แบบที่มัน พัฒนามาแล้วเพิ่มความมันขึ้นมาก็ลองดูครับ
ใช่ เขาเรียกของมันต้องมี
Elixir
Elixir ครับ
Elixir Elixir
<laughs> Elixir วันนี้เรียบร้อยขอบคุณพี่เป้มากเลยนะครับ
โอเคครับ ขอบคุณคุณไปมากครับ
สวัสดีครับ
ผมอยากมาอีกอะ ทำไงดี
มาอีกได้เรื่อยๆมีให้คุยอีกหลายยี่ห้อนะพี่
เหรอ เอาเหรอได้ชวนมาอีกนะ
<laughs> ใช่
ครับผม
โอเค bye bye ครับ